อ่ะเจอกันยามเย็นพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ คือเก่าล่ะคลิปนี้ก็ อยู่ให้ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเหมือนเดิม ก็คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ดูบรรยากาศ ท้องทุ่งนา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาสำคัญเนาะ ช่วงเวลาที่สำคัญเลยแหละ สำหรับไอ้ เขาเรียกว่า ถ้าแม่นไอ้เปรียบเหมือนถ้าแม่ถ้าใช่ไอ้ ถ้าเป็นรังผึ้งก็คือเขาเรียกว่า ช่วงที่กำลัง ไอ้เก็บไอ้ หัวเชื้อน้ำหวาน ช่วงนี้เนาะ ก็เพราะว่าข้าวนาปีนี่ จะได้หรือไม่ได้ สิขาดทุนหรือว่า สิได้กำไรก็ก็คือช่วงนี้พี่น้องช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้นี่ ไอ้มันเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงพีคช่วงพีคช่วงเวลา สำคัญเพราะว่า หลายคนนี่บางทีนี่ ใส่ปุ๋ยฮับห่วง ใส่ปุ๋ยรับรวงพลาดนี่คือคือจบเลยพี่น้อง โอ้ฟ้าห้องพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ฝนสิตกแล้วเนี่ยจักแนวใดหรอก ฝั่งนี้ครึ้ม แต่ว่าฝั่งพุ่นก็ ฝั่งพุ่นก็ใกล้สิมาคือกันเนาะแต่ก็ไม่รู้ยังไงเนี่ย เออมาก็มาโลด <laughs> เออพอได้มีน้ำเพิ่มขึ้นมาหน่อยเนาะ เออก็ ก็คือไอ้ การเฮ็ดนาครับผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่า คือถ้าสมมุติว่าถ้าเราพลาดในช่วง ในช่วงที่การใส่ปุ๋ยในรอบสองหรือว่าใส่ปุ๋ยรับรวงคือถ้าเราใส่พลาดปั๊บเนี่ย คือสิจบเลยพี่น้องจบเลย เราจะไปปรับแก้ปรับแต่งอะไรไม่ได้เลย คือจังไอ้ หลายปีที่ผ่านมาก็ ไอ้บางคนก็คอมเมนต์มาบอก เล่าสู่กันฟังบางคนก็ คอมเมนต์มาก็บอกว่าโอ้ยดูแลมาทั้งปี ข้าวนี่สวยงาม แต่พอข้าวถอดรวงนี่โอ้ย ล้มราบเป็นหน้ากองเพราะว่าใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ปุ๋ยหลายโพดเนาะเกินขนาด บางคนก็บอกว่าโอ้ย ปีนี้พลาดปีที่แล้วพลาด ใส่ปุ๋ยรับรวงเยอะจนเกินไป ข้าวเป็นเม็ดดำเม็ดด่าง พี่น้องเคยเห็นบ่ไอ้ ใส่ปุ๋ยฮับห่วงนี่บางบางทีนี่ถ้าเราไป เน้นยูเรียเยอะเกินไปนี่ข้าวนี่มันสิเป็นเม็ดดำเม็ดด่าง มันมันสิเขาเรียกว่าข้าวมันเป็นโรคอะไรพี่น้องข้าวมันเป็นโรค เพราะฉะนั้นนี่ช่วงเวลาที่สำคัญช่วงเนี้ย โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เราใกล้จะใส่ปุ๋ยรับรวงเนาะ โดยเฉพาะข้าวสองสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นไอ้ ไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่า แต่ข้าวเหนียวกขหกนี่คือช่วงนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เราเราห้ามพลาดพี่น้องเออช่วงนี้นี่คือเราต้องพยายาม พยายามสำรวจนาบ่อยๆพี่น้องสำรวจนาบ่อยๆพยายามดูความเปลี่ยนแปลงอะไรเออเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของต้นข้าว พยายามเดินเช็คเดินสำรวจดูว่า สุ่มเบิ่งนะพี่น้องว่า ข้าวของเรานี่มันมันกลมดีบ่ บริเวณไหนมันสมบูรณ์ไหมบริเวณไหนมันเขียวเกินไปไหม เออเราควร สิปรับปุ๋ยสูตรไหนเวลาเราสิใส่รับฮวงเราควรสิเน้นตัวใดเราควรเราควรจะเน้นจุดไหนอะไรประมาณนั้นพี่น้อง คือสำรวจเพื่อวางแผนน่ะแหละพี่น้องสำรวจเพื่อวางแผน โดยเฉพาะอีกอันหนึ่งก็คือสำคัญมากก็คือเรื่องคันนาพี่น้อง คือคันนานี่คือถ้าตัดช่วงนี้ก็คือน่าจะเป็น ช่วงสุดท้ายแล้วแหละช่วงสุดท้ายแล้ว ถ้าตัดช่วงนี้ก็คือจบแล้วเพราะว่า คือสำคัญมากเลยนะพี่น้องเรื่องเรื่องเรื่องคันนานี่โดยเฉพาะ ในช่วงที่เราใส่ปุ๋ยฮับฮวงโดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวนี่หนูพี่น้องเออหนูหนูมัน เขาเรียกว่าหนูมันเริ่มมาเออหนูมันเริ่มมาโดยเฉพาะ แปลงนาไหนหรือว่าพื้นที่ไหนที่มันรกๆนะหนูมันมักพี่น้อง เออเวลามันถ้ามันได้มาเจาะนาแล้วเจาะคันนาแล้วปั๊บเนี่ย น้ำแห้งเลยคือจบเลยพี่น้องข้าวกัน ข้าวก็เขาเรียกว่าเม็ดไม่เต็มไปเลยนะถ้าน้ำได้แห้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยเน้นย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง สำหรับไอ้ ใครที่ทำนาเออก็คือช่วงนี้ผมเน้นย้ำเลย ให้ลงสำรวจลงสำรวจ ดูแปลงนาบ่อยๆพยายามสังเกตสังเกตว่า ข้าวของเราเนี่ย มันเป็นแบบไหน ใบมันเขียวเกินไหม ใบมันโค้งเกินไหมหรือว่าใบมันเหลืองเกิน พอเราสำรวจแล้วปั๊บเนี่ยเฮาก็มาประมวลผลว่า บริเวณไหนเราควรจะเน้นบริเวณไหนเฮาควรสิ ลดปุ๋ยจะได้จะได้คำนวณถูกจะได้คำนวณปุ๋ยถูกว่าเราเราควรจะใส่ กี่กิโลกรัมต่อไร่ใส่มากใส่น้อยอะไรแบบเนี้ยคือบางทีเนี่ย ไอ้ถ้าเราไม่ได้สำรวจแปลงนาก่อนเนี่ยแล้วแล้วเราซื้อปุ๋ยมาเลยเนี่ย ปุ๋ยมันอาจสิเหลือพี่น้องปุ๋ยมันอาจจะเหลือหรือไม่ก็ ปุ๋ยมันอาจจะเกินอ่า เพราะฉะนั้นนี่พยายามสำคัญมากพี่น้องสำคัญมากช่วงเวลาโค้งสุดท้ายเนี่ยคือต้อง ต้องเป๊ะพี่น้องต้องเป๊ะ ช่วงนี้คือต้องเป๊ะมากเลยสำหรับไอ้ ไอ้เกษตรกรชาวนาเฮานี่ คือถ้าพลาดแล้วหรือไม่ก็ ถ้าเขาเรียกว่าคันนา ได้รั่วหรือว่าน้ำได้แห้งปั๊บนี่ โอ้เฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องแล้วแล้วโดยเฉพาะภาคอีสานเฮาเนี่ย ไม่รู้ว่าน้ำมันจะมาให้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกตอนไหนแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องก็ต้องต้องเบิ่งลงนาดูๆพี่น้องดู สำรวจแปลงนาบ่อยๆเพื่อ เพื่อที่เรียกว่าจะได้วางแผนรองรับ รองรับ คือจั่งแบบนี้เห็นไหม คือจั่งบริเวณนี้ เห็นบ่ ตรงนี้มันมันข้าวมันเขียวแบบเนี้ยเขามันเขียว เฮาก็ไปสำรวจแปลงอื่น ดูแปลงอื่น แปลงอื่นมันเหลืองอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ พอเรารู้ว่าข้าวเราเนี่ยอย่างสมมุติว่าห้าไร่ ตรงไหนที่มันเขียวมาก ตรงไหนที่มันเหลืองมากอะไรแบบนั้น เฮาก็ พอเรารู้แล้วปั๊บเนี่ย เฮาก็มา คำนวณเบิ่งปุ๋ยว่า เราควรจะเพิ่ม N หรือว่าหรือว่าควรจะเพิ่ม K ไหม N P K นั่นแหละไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมน่ะเฮาก็มาคิดเบิ่ง ว่าบริเวณไหนเนี่ยหรือบริเวณนี้ เราควรจะคือจังเขียวๆแบบนี้ เขียวๆแบบนี้ ไนโตรเจนเราควรจะลดไหมแบบนี้เห็นบ่ แต่ ฝั่งนี้เห็นบ่ ฝั่งนี้มันเหลืองแบบนี้เราควรจะเพิ่มไอ้ ไอ้ยูเรียไหมหรือยังไงอะไรแบบนี้คือวางแผนพี่น้องวางแผนพยายามวางแผนไว้ ดีกว่าดีกว่า พอมันถึงหน้างานจริงๆหรือว่าระยะเวลาที่มันกระชั้นชิดแล้วเนี่ย มันสิเอาบ่ทันเลยพี่น้องมันจะเอาไม่ทัน โดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญมากพี่น้องน้ำเนี่ยคือสำคัญมากเลย ช่วงไอ้กันยาเนี่ยช่วงกันยาเนี่ย กันยา เดือนกันยานี่ทั้งเดือนเนี่ย คือน้ำนี่สำคัญมากคือห้ามแห้งเด็ดขาดเลยพี่น้องย้ำอีกทีว่าคือช่วงที่ข้าวตั้งท้องเนี่ย ช่วงที่ก่อนข้าวจะถอดรวงคือน้ำนี่สำคัญมากๆจนไปพุ่นแหละจนเข้าสู่ไอ้ระยะน้ำนมนู่นแหละเฮาจึงสิปล่อยน้ำแห้งได้ แต่คือช่วงนี้เนี่ยคือ ผลผลิตสิได้หลายหรือสิได้หน่อยข้าวจะเต็มหรือไม่เต็ม ปุ๋ยที่เราหว่านลงไปจะมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพ มันอยู่ช่วงนี้พี่น้องช่วงสำคัญมากเลยเพราะนั้นก็มาฝากมาเตือนมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องมาย้ำกันอีกทีหนึ่งว่า ใครที่จะตัดหญ้าคะนาช่วงนี้ก็รีบตัดพี่น้องรีบตัดแล้วก็ปิดกั้นคะนาให้เรียบร้อยเตรียมเตรียมแผนที่จะใส่ปุ๋ยฮับฮวงพี่น้อง ถูกสูตรถูกปริมาณถูกวิธีการแล้วก็ถูกช่วงเวลา สี่สูตรพี่น้องสี่สูตรถูกสูตรถูกปริมาณถูกวิธีการถูกช่วงเวลาเนี่ยคือถ้าเราทำได้ตามเนี่ย มันสิได้ผลผลิตดีพี่น้อง ถึงมันถึงมันได้ไม่ดีเท่าที่ควรอย่างน้อยๆมันก็ มันก็ได้เต็มอย่างที่เราตั้งใจพี่น้องแต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าเราไม่ดูแลไม่อะไรเลย ฮอดมื้อใส่ปุ๋ยผู้จังมาคั่วมาอิหยังเอามันมันก็ คือว่าแหละทำแบบทำลวกๆมันก็จะได้แบบลวกๆแต่ถ้าเราทำดีๆโดยเฉพาะโค้งสุดท้ายเนี่ยช่วงเวลาสำคัญเนี่ย มันมันก็จะ happy ending เนาะไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ ตกม้าตายตอนจบเออมันบ่แม่นพี่น้องเอออ่ะก็ประมาณนี้พี่น้องอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย เล่าสู่กันฟังก่อนที่ เอฟ ซี จะใส่ปุ๋ยฮับฮวง ต้องปิดกั้นคันนาสำรวจแปลงนาทำนาให้มันสะอาดสำรวจดูข้าวเราดูเบิ่งความเปลี่ยนแปลงว่าข้าวมันใบโค้งใบเขียวใบเหลืองไหม พอสำรวจดูแล้วปุ๊บเราก็จะได้มองออก ข้าวมันกลมเมื่อยังหรือมันยังแบนอยู่ เฮาเฮาสำรวจเพื่อที่จะวางแผนในอนาคตนั่นแหละพี่น้องอนาคตก็ไม่นานหรอกอีก อาทิตย์กว่าๆเนี่ยวันนี้ก็วันที่ห้าแล้ว ถ้าถึงวันที่สิบนี่ก็เริ่มใส่ได้แล้วพี่น้องแต่ถามว่าช่วงนี้ก็ใส่ได้แล้วสำหรับข้าวที่สมบูรณ์เนาะ ข้าวที่สมบูรณ์มันมันสิกลมเร็ว ก็มี เอฟ ซี ถามมาคือกันบอกว่า ในช่วง ต้นกันยานี่เริ่มใส่ปุ๋ยรับรวงได้ยัง ก็ใส่ได้แล้วแหละพี่น้องก็ใส่ได้แล้วเหมือนกันแต่ถ้าจะให้ดีก็ให้มันตรงกับไอ้ ใจข้าวก็น่าจะวันที่สิบ สิบถึงยี่สิบกันยายนไม่เกินนี้พี่น้องมันจะพอดีมาก อ่าโอเคประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวฝนมันสิตกแล้วคุณเนาะ คุณฟังนี่มืดมากมืดมากเลยพี่น้องฝนมาอะไรแล้วโอเคครับผมประมาณนี้สวัสดีครับ